สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบันเทิงสตอรี่ในช่วงสัมภาษณ์พิเศษค่ะ กับวิวิภาดาคงพึ่งค่ะ
และมะปรางประกายแสงวงศรียาค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะพี่วิวันนี้ค่ะ พวกเราจะมาพูดคุยกับบุคคลสำคัญในธุรกิจ และก็แวดวงบันเทิงค่ะ
ใช่ค่ะน้องปรางค่ะและในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจาก CEO สาวคนสวยค่ะ ที่ไม่ได้มาพร้อมความสามารถเท่านั้นนะคะ เขายังเอาน้ำหอมสร้างเสน่ห์มาฝากเราด้วยนะคะ ท่านแรกค่ะ ดรรินลดาเพชรลุงค่ะ และท่านที่สองนะคะ ท่านดรอมรรัตน์สันนุจิตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สาวสวย CEO ของเรานะคะวันนี้มาพร้อมกับน้ำหอมสร้างเสน่ห์ในชื่อว่าน้ำหอม
ขอบคุณค่ะ
zeeds ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านได้รู้จักกันหน่อยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ใครดีคะ
โอเค
เรื่องที่
สวัสดีค่ะ ก็คือเป็น CEO น้ำหอม zeeds นะคะ ชื่อเล่นก็คือบอสลดาค่ะ เรียกสั้นๆว่าบอสลดา ส่วนในลูกๆนะคะ ลูกๆก็จะเรียกว่าแม่ลดาค่ะ
สวัสดีค่ะ อมรรัตน์ สนุจิตนะคะ หรือว่าชื่อเล่นว่าปิ๋วนะคะ แล้วก็เราลูกๆของเรานะคะ หรือว่าตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศไทยจะเรียกว่าบอสปิ๋วนะคะ ก็จะเป็น CEO น้ำหอมแบรนด์ zeeds นะคะ ร่วมกับแม่นาดาค่ะ ปิ๋วก็จะเรียกเขาว่าแม่เหมือนกันค่ะ
ก็วันนี้บอสทั้งสองไม่ได้มาเพียงสองคนเท่านั้นนะคะยังพาลูกๆมาด้วยนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ลูกๆคืออยู่กันเหมือนเป็นครอบครัว
ถูกต้องค่ะ
แบรนด์น้ำหอมนี้อยาก สอบถามก่อนเลยว่าเกิดมาเริ่มต้นจุดกำเนิดของน้ำหอมนี้มาจากอะไรอะคะ
คือไลฟ์สไตล์ของผู้หญิงนะคะ จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็น สไตล์คนโสดหรือว่าสไตล์คนมีครอบครัวค่ะ ก็ต้องการอยากมีเสน่ห์ และบังเอิญว่าเราสองคนเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่เข้ามาวงการออนไลน์นะคะ เพื่อเป้าหมายเดียวกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปิวกับเขาเนี่ยอย่างที่บอกค่ะไม่เคยรู้จักกัน แต่ว่า เข้ามาทำออนไลน์ปุ๊บเราก็เจอผู้หญิงคนนี้ผ่าน Facebook แล้วจากนั้นก็สนใจลีลาหรือว่า เทคนิคในการโพสต์ขายของ ในฐานะตอนนั้นคือเป็นแม่ค้า แล้วเราก็น้องใหม่เพราะว่าเราตกงานจากเป็นมัคคุเทศก์นะคะ แล้วก็พอเข้ามาขายสินค้าบังเอิญเอ้าเขาขายสินค้าตัวเดียวกับเรา ซึ่งเราเคยเห็นเขาใน Facebook มาก่อน แต่เราไม่ค่อยถูกจริตหรือว่าไม่ค่อยถูกใจในลีลาการโพสต์ขายของ เพราะว่าเขาจะแบบเซ็กซี่่ออกแซบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เซ็กซี ซี่
แต่ว่า
ด้วยความที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะค่ะ
ใช่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
เราก็แบบ
ค่ะ
โชว์ความเซ็กซี่ เพราะว่าเราแบบขายความเซ็กซี่ก็เซ็กซี่ในภาษาแม่ไม้บ้านๆนะคะ
ค่ะ ก็พอเราเคยเจอแล้วก็พอมาจับงานออนไลน์หลังจากตกงานใช่ไหมคะ เอ้าขายสินค้าตัวเดียวกันสืบไปสืบมาเขาเป็นแม่ทีมเราเองนะคะก็เลยได้ทักเลยแล้วก็ขอเทคนิคการขายออนไลน์คือเราไม่ว่าจะเก่งในแวดวงไหนก็ตามในสังคมไหนก็ตามแต่เมื่อเราเข้ามาในสังคมใหม่แล้วก็นอบน้อมไว้ก่อนนะคะแล้วก็ทักไปรายงานตัวแนะนำตัวว่าเราเป็นลูกทีมขายสินค้าตัวเดียวกันช่วยสอนช่วยแนะนำการขายให้เราหน่อยได้ไหมถึงแม้กระทั่งว่าเราเนี่ยไม่ชอบการขายเขาก็ตามแต่เราอยากรู้วิธีในการขายแล้วก็บอกเทคนิคบอกสไตล์ของเราให้เขารับรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาได้ชี้แนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แล้วทำไมถึงเลือกเป็นน้ำหอมล่ะคะ
ก็ ที่จริงอ่ะจะบอกว่าเกิดขึ้นจากปมของตัวเองก่อน ที่แรกเราสองคนคิดว่าจะก่อตั้งแบรนด์ คิดได้ว่าจะเป็นแชมพูก่อนนะคะ เพราะว่าอย่างเพื่อนเขาอยากที่จะดีลงานส่งออก ก็เลยคิดเป็นแชมพูสมุนไพร แต่ทีเนี้ยการที่เราจะ test จะทดลองเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาค่ะ ก็เลยแบบโอเคถ้างั้นน้องปิ๋วทำน้ำหอมดีไหม เพราะว่าพี่ อยากได้น้ำหอม แล้วก็เหมือนกับว่าเรามีปมด้วย คือน้ำหอมเพิ่มเสน่ห์น้ำหอมมหาเสน่ห์ส่วนมากอะราคาสูงค่ะ ก็เลยคุยกันว่าเราจะทำน้ำหอมราคาน่ารักเอามาขายตลาดแมสดีกว่าไหมประมาณนี้ค่ะ
แล้วทำไมถึงต้องเป็นน้ำหอม
ใช่ค่ะ
zeeds เท่านั้นล่ะคะ
คือเอาจริงๆนะคะชื่อก่อนเลยเราอยากได้ชื่อที่ฟังแล้วชัดเจนในความหมายไม่ต้องคิดเยอะ zeeds ก็คือ zeeds อะค่ะก็คือน้ำหอมที่สร้างเสน่ห์ใช้แล้วคือ
ค่ะ
zeeds เลย
อืม
แล้วก็อยากให้คนเนี่ยจำได้ติดหูไม่อยากใช้ชื่อยาวเอาคำเดียวสั้นๆแล้วก็ติดจำไว้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้ำหอมเนี่ย ก็ตรงกับบุคลิกของเราทั้งสองคนคือว่าเราโสดทั้งคู่แต่คนโสดอย่างปุ๋ยเนี่ยคือโสดสนิท นะคะคือโสดแบบไม่มีแฟน
สุดสนิท
สวยแบบนี้เก่งขนาดนี้โสดได้ยังไงคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ แต่คนนี้ก็โสดแบบเซ็กซี่แต่ว่าผ่านการมีครอบครัวแต่คือโสดคือมีประสบการณ์ด้านมี
อ่า ใช่ค่ะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ครอบครัวก็จะรู้ปัญหาว่าผู้หญิงที่มีครอบครัวเนี่ยคือปัญหาอะไร ส่วนเราเนี่ยก็จะรู้ปัญหาคนโสดสนิทจากนั้นเราก็มาคุยกันว่า ทั้งสองปัญหาทั้งโสดที่เคยมีครอบครัวกับโสดที่โสดสนิทจริงๆเนี่ยปัญหามันคืออะไรเพราะนั้นตอบโจทย์ที่สุดก็คือน้ำหอมสร้างเสน่ห์เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาทั้งสองโจทย์นี้อะค่ะ
ค่ะ
อยากจะทราบถึงถ้าเกิดหนูจะซื้อสั่งซื้อน้ำหอมเนี่ยค่ะหนูจะสั่งซื้อได้ช่องทางไหนบ้าง
ค่ะ น้ำหอมของเรานะคะเราจะมีตัวแทนจัดจำหน่าย ที่ถ้าเกิดว่า ลูกค้าเห็นเจ้าของแบรนด์ก็ทักสอบถามได้แต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ไม่อยากจะทักคุยกับเจ้าของแบรนด์นะคะก็สามารถ search หาในเพจแล้วก็ search หาทาง Facebook แล้วก็ search หาทาง TikTok ได้เลยค่ะพิมพ์คำว่า zeeds นะคะไม่ว่าจะทักเจ้าของแบรนด์หรือว่าตัวแทนจัดจำหน่ายก็จะได้สินค้าตัวเดียวกันค่ะแล้วก็ตัวแทนของเราเนี่ยก็จะเดินก็เลยได้รับการ
อ่า
train มาอย่างดีทุกคนมีความรู้หมดเลยค่ะ
ใช่ แต่อย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยนะคะแฮชแท็ก ZEEDS นะคะ ก็คือสามารถที่จะ search หาได้เลยค่ะ ประมาณตอนนี้ใน TikTok ก็เกือบ 400ล้านวิวนะคะ
เกือบ 400 ล้านวิวแล้วค่ะ
โอ้
ปังมาก
อยากจะถามคุณบอสทั้งสองท่านนะคะว่าน้ำหอม zeeds เนี่ยค่ะมีจุดเด่นอย่างไรบ้างคะ
จุดเด่นของเราสำคัญหลักๆเลยนะคะ ก็คือขวดนี้นะคะเป็นหัวเชื้อน้ำหอมแท้ ซึ่งไม่ผสมแอลกอฮอล์มุสลิมเนี่ยสามารถที่จะใส่ละหมาดได้ค่ะ ด้วยความที่เรานะคะเป็น แบรนด์ของคนใต้นะคะ ซึ่งพี่น้องชาวมุสลิมจะค่อนข้างเยอะอะค่ะ เราก็เลยอยากจะผลิตน้ำหอมเสริมเสน่ห์ให้พี่น้องชาวมุสลิมได้ใช้กันนะคะ โดยที่แบบว่าสามารถใส่ละหมาดได้ใส่ปฏิบัติศาสนกิจได้โดยที่ ไม่ผิดกฎศาสนาค่ะ
ค่ะส่วนปิ๋วเองเนี่ยคือเป็นไทยพุทธนะคะแล้วก็น้ำหอมของเราจุดเด่นแน่นอนค่ะคือใช้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะและเป็นน้ำหอมที่ทุกกลิ่นสามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเดี๋ยวก็เรียกว่ายูนิเซ็กซ์นั่นเองนะคะแล้วก็น้ำหอมที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์แน่นอนว่าก็ดีสำหรับผิวที่สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายก็ไม่ต้องกังวลคือหลายๆคนอยากใช้น้ำหอมแต่ว่ากังวลว่าจะแพ้แอลกอฮอล์ก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะไม่ผสมแอลกอฮอล์สำหรับหัวเชื้อน้ำหอมแท้
แพ้ง่ายใช่
100% นะคะแล้วก็ติดทนนานถึง3วันด้วยกันนะคะส่วนน้ำหอมที่ผสมแอลกอฮอล์ก็ใช้ได้ทุกเพศเช่นเดียวกันค่ะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะก็จะทำให้หอมติดทนนาน 8-12 ชั่วโมงค่ะ
เห็นลูกทีมเยอะมากๆเลยค่ะอยากทราบระบบการบริหารจัดการเนี่ยค่ะทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือน้ำหอมของเราน้ำหอมแบรนด์ zeeds นะคะไม่ใช่ว่าเป็นแบรนด์ใหญ่โตมากมายแต่ว่าเรามีตัวแทนทั้งหมดนะคะ300กว่าท่านซึ่งเราจะดูแลแบบแม่ดูแลลูกนะคะเราดูแลกันแบบครอบครัวไม่มีการกดดันและเราจะบอกลูกๆเสมอว่าอย่าแข่งขันกันเองในทีมหรือว่าในแบรนด์จะทำให้เกิดการกดดันเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมาจากทีมไหนนะคะไม่ว่าจะแม่ทีมแตกต่างกันก็จริงแต่เมื่อมาอยู่แบรนด์เดียวกันแล้วก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันและทุกคนมีแม่คนเดียวกันค่ะ
ใช่
ค่ะเห็นคุณแม่มีลูกๆถึง300คนนะคะก็อยากจะสอบถามว่าแบรนด์ zeeds เนี่ยค่ะเกิดมากี่ปีแล้วคะ
ก็แค่ปีกว่าๆเองค่ะ เราจัดตั้งขึ้นมาปีกว่าๆเริ่มต้นจากการที่เรานะคะ สร้างแบรนด์ขึ้นมาเพื่อที่จะขายกันแค่2คน เพราะว่าเราอะช่วงนั้น เมื่อปีที่แล้วนะคะ เราเป็นเจ้าแม่ TikTok เนาะนะคะ ซึ่งเรามีผู้ติดตามค่อนข้างที่จะเยอะมากหลักแสนนะคะ
ชื่ออะไรคะคุณแม่
เชื่อเลยค่ะคุณแม่
ชื่อริลดากับชื่อปิ๋วเลยใช้ชื่อจริง
อ๋อค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เลยค่ะ
แล้วกลิ่นไหนขายดีที่สุดหรือว่าเป็นที่นิยมมากที่สุดคะ
แพ็คคู่
นี่เลยค่ะเอาแม่
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแพ็คคู่นะคะ เป็นMy Queen กับ Filter of Love นะคะ ซึ่งเซตนี้เป็นคู่จิ้นเลยนะคะ ขายดีมากๆ กลิ่นนี้ก็จะเป็นตัวแทนของแม่ระดาเองนะคะ ส่วนกลิ่นนี้ก็จะเป็นตัวแทนของแม่ปิ๋วนะคะ
ค่ะ กลิ่นนี้น่าจะเป็นตัวแทนแนวสาวเรียบๆละมุนจะค่อนข้างขรึมนะคะแล้วก็จะไม่ค่อยอ่อยแบบเปิดเผยนะคะจริงๆก็คืออ่อยนั่นแหละค่ะแต่ว่าจะแบบนิ่งๆเปิดเผย
เหมาะกับพิธีกร
<laughs> แล้วก็แนะนำเหมาะกับสาวโสดเพราะเราโสดสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สำหรับกลิ่นนี้ก็คืออ่อยเลยค่ะอ่อยก็อ่อยนะคะจะเอาก็จะเอานะคะก็เป็น
เดี๋ยวพิธีกรเอาไปสลับกันใช้
แนวแบบเน้นเซ็กซี่นะคะแล้วก็เหมาะสำหรับผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะก็ สำหรับแม่เองก็แนวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
ค่ะแล้วยอดขายปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างคะทั้งในประเทศแล้วก็ได้ยินมาว่ามีการส่งออกต่างประเทศด้วยค่ะ
ใช่ค่ะคือเราจริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึงแต่จุดเริ่มต้นที่ผลิตมาแค่ 1,000 ขวดนั่งขายกัน2คนนะคะ ภายใน3วันเราขายหมดนะคะ 1,000 ขวดจากนั้นก็เริ่มมีตัวแทนเพราะว่าเราเสนอผลลัพธ์ในการขายเราไม่ได้ชวนใครมาขายเลยทุกคนที่มาขายกับเราคือทุกคนเป็นลูกค้ามาก่อน คือเราไม่ได้มาประกาศหาตัวแทนแต่อยากให้ทุกคนนั้นได้ลองสินค้าเราจริงๆแล้วก็ได้เห็นผลลัพธ์จริงๆจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนสมัครใจมาเป็นตัวแทนเอง1ปี เราถือว่า10ล้านนี่เราพอใจแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
ประสบความสำเร็จแล้วค่ะเพราะเราเริ่มต้นจากการที่เราใช้เงินเก็บกันคนละไม่กี่บาทนะคะเอามารวมกันเราไม่ได้แบบไปกู้แบงก์หรือว่าไปหาจากที่อื่นเลยค่ะเราใช้เงินเก็บของเราทั้งสองคน
ประสบความสำเร็จ ของเรา
ค่ะแล้ว
เอามาเปิดบริษัท
การส่งออกปัจจุบันนี้นี่ไปที่ประเทศไหนบ้างคะ
ค่ะ การส่งออกเริ่มต้นจากว่าลูกค้าเห็นการรีวิวของพวกเราแล้วก็เขามั่นใจในศักยภาพของเจ้าของช่อง TikTok นะคะเพราะเราสร้างตัวตนกันมาเป็นปีแล้วแล้วพอเราผลิตน้ำหอมลูกค้าก็ทักสอบถามไปซื้อจากซื้อปุ๊บก็เริ่มที่จะมีตัวแทนต่างประเทศและเดือนตุลานี้ค่ะก็จะทำการตลาดนะคะผลิตตัวเทสก่อนแต่ว่าแบบคล้ายๆกับเป็นของจริงเลยแล้วก็จะบินไป ดีลงานที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเห็นรางวัลแวบๆเนี่ยค่ะอยากทราบเหมือนกันค่ะว่าเป็นรางวัลอะไรเอ่ยได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นรางวัลมณีเมขลานะคะซึ่งเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยค่ะพวกเราได้ไปรับกันมานะคะ สำหรับรางวัลมณีเมขลาในปีนี้นะคะเรารับในสาขานวัตกรรมดีเด่นแห่งปีค่ะ
นอกจากรางวัลมณีเมขลานี้แล้วเนี่ยได้ยินมาว่ามีรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยใช่ไหมคะจำนวนเท่าไหร่อะคะ
ใช่ ประมาณ7รางวัลนะคะภายใน1ปี
โอ้ ปีหน้าสู้ต่อไหมคะปีหน้าเอาอีก
สู้ค่ะ
7 รางวัล
แน่นอนแน่นอน
สวัสดีค่ะ
<laughs> เอาต้องเกินอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการส่งออกก็คือเดี๋ยวเราจะต้องไปคว้ารางวัลต่างประเทศด้วยเนาะ
โอ้โห
ค่ะก็จะทำตามเป้าหมายให้ได้ดีที่สุดอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาใจช่วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วบริษัทอะค่ะอยู่ที่ทางภาคใต้ใช่ไหมคะแล้วตัวแทนจำหน่ายวันนี้ลูกๆที่มาวันนี้มาจากจังหวัดอะไรกันบ้างคะ
ก็มีจังหวัดสงขลานะคะ สตูล พังงา กระบี่ แล้วก็ชลบุรี แล้วก็กรุงเทพมหานคร ตอนนี้เราต้องการตัวแทนจำหน่ายแถวภาคเหนือเยอะมากๆค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะที่อยู่ทางภาคเหนือนะ
ภาคเหนือภาคอีสาน
ภาค
คะก็
ภาคอีสานด้วย
อีสาน
สนใจติดต่อเข้ามาเป็นตัวแทนได้อย่างที่บอกไปคือผ่านทาง
ได้ค่ะ
Facebook ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสามารถติดต่อได้ทาง Facebook นะคะหรือว่าเพจสามารถทักปรึกษาสอบถามได้กับทางตัวแทนจัดจำหน่ายเพราะว่าตัวแทนของเราทุกคนยืนยันนะคะทุกคนโดยเฉพาะวันนี้นะคะ26ท่านนะคะโดนเทรนมาอย่างดีค่ะโดนอบรมมาอย่างดีค่ะ
ค่ะแล้วอย่างน้ำหอมอย่างนี้ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ราคาหลักร้อยเองค่ะ
ขายเลยค่ะตอนนี้
ขายเลยใช่ไหมคะ ราคาน่ารักมากเลยค่ะ1เซตนะคะ ปกติ 440 บาทนะคะ วันนี้เรานำมาลดราคาเหลือเพียงแค่ 399 บาทค่ะ แต่ถ้าซื้อ2เซตนะคะ เราลดให้อีก 100 บาท เหลือแค่ 780 บาทเท่านั้นค่ะ
คุ้ม
โอ้โ
มากๆ
คุ้มมาก
ฮ
เลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะน่าสนใจมากๆเลยแล้วเราก็แอบได้กลิ่นเมื่อสักครู่นี้ก็ถือได้ว่า
คุ้มมาก ใช่ไหมคะ
หอ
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 มมาก
มมากใช่ค่ะแล้วก็
มมาก
ใช่
เชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ก็จะสร้างเสน่ห์ให้ทุกคนไม่ว่าจะกับเพศเดียวกันหรือว่าเพศตรงข้ามนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะพี่
ก็อยากแนะนำสาวๆนะคะที่โสดและอาจจะไม่โสดก็ได้นะคะแต่ว่าอยากเพิ่มเสน่ห์นะคะก็
ไม่โสดก็ใช้ได้นะคะ
ค่ะ
แนะนำนะคะน้ำหอม zeeds กันเอาไว้ด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้เวลาของบันเทิงสตอรี่ของเราก็หมดแล้วค่ะอยากให้ท่านคุณแม่ทั้งสองท่านนะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านค่ะ
ค่ะ
ให้คุณแม่ปิวค่ะ
น้ำหอมนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามหรือว่าจะเป็น วัยทำงานหรือว่าวัยผู้ใหญ่นะคะหรือว่าวัยรุ่นนะคะทุกคนค่ะน้ำหอมสร้างเสน่ห์เสริมบุคลิกของเรานะคะ เชื่อนะคะว่าเมื่อคุณได้ความหอมไปนะคะก็จะเพิ่มความสนใจให้กับคนที่พบเห็นเราค่ะดึงดูดสิ่งดีดึงดูดความหอมเข้ามาค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณแม่ระดาคะอยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
สำหรับตัวแม่เองนะคะ ก็ฝาก สำหรับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ที่อยากเปลี่ยนชีวิตหรือคนที่ตกงานไม่มีอาชีพนะคะ อยากเปลี่ยนชีวิตอยากพลิกชีวิต ซึ่งแม่ระดาเองก็เปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตมากับการเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ตอนนี้เรากลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์ ซึ่งมียอดขายมากมายมหาศาลนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อน้ำหอมของเรานะคะ ให้พิมพ์คำว่าแฮชแท็กนะคะ แล้วก็ ZEEDS ซึ่งจะพบกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านดรรินลดานะคะเพชรทลุงนะคะแล้วก็ดรอมรรัตน์สันนุจิตนะคะคุณแม่ทั้งสองท่านนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะน้ำหอม zeeds ค่ะเอาไว้ในใจของทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้รายการบันเทิงสตอรี่ค่ะวิภาดาคงพึ่งและน้องมะปรางนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำจริงได้จริงรวยจริงซี เย้